สวัสดีครับ แฟนๆ FC พุทธคุณพระเครื่องทั่วไทย กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ EP พุทธคุณพาส่องพระนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำ น่าจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับคลิปวันนี้นะฮะเพราะว่าผมเอาพระ มาให้แฟน FC ได้ชมกันได้แค่2องค์นะครับ บางทีก็ อธิบายผิดบ้างอธิบายถูกบ้างก็ไม่ว่ากันเนาะนะฮะเพราะว่าผมก็ ไม่ใช่สายตรงนะฮะ ไม่ใช่สายตรงของพระผง เพราะว่าอยู่ไกลนะฮะแต่ถ้าหลวงพ่อเงินแล้วก็โอเคฮะยังพอรู้นะครับผม นะฮะแต่ว่าทางสายกาญจนบุรีเนี่ยผมอาจจะ ไม่รู้ไม่ ค่อยรู้ลึกเจาะ หนาบางเท่าไหร่นะฮะก็อย่าดราม่ากันก็แล้วกันนะครับผมแต่ผมก็จะเอาพระเก่าของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว นะฮะพิมพ์สังกระจายอุ้มท้องมาให้ แฟนๆ FC ได้ชมกันนะฮะกายภาพลักษณะรักเก่า นะฮะเนื้อผงเก่ารักเก่าเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็จะมีหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชาย ถ้าเป็นไปได้ผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นกุเจดีย์นะจะเป็นไปได้ไหมนะฮะ จะเป็นไปได้ไหมตีเข้ากุเจดีจะเป็นไปได้ไหมฮะแต่ผมไม่ตีเข้าบางคานนะครับ ผมจะไม่ตีเข้าบางคานนะผมตีเข้าไปทาง เข้าไปทาง กุเจดีเลยนะฮะตีเข้าไปทางกุเจดีเลยนะฮะเรามาดูหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวกันก่อนดีกว่านะครับผมนะฮะอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมถ้ามีโฆษณาเข้ามาก็ช่วยดูหน่อยนะครับ FC อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านอย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนโฆษณาเลยนะครับ FC ฮะช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะครับผมนะฮะก็ขอแค่นี้แหละครับผมอย่าข้ามเลยนะครับผมเพราะว่าสนับสนุนช่องนิดนึงนะฮะนะครับเพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปดีๆได้ต่อไปนะครับผมนะฮะ นี่ครับ FC ฮะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูเลยครับผมนี่ฮะ นี่ครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับผมดูกายภาพนะฮะ ดูเนื้อนะครับผมพระ24กว่านะครับผมนะฮะ พระ24กว่านะครับผมให้ดูนะครับใน FC ฮะผมได้มาองค์เดียวครับ FC ฮะนะครับผมหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนี่สร้างเยอะนะครับผมของเกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ของเกนะฮะสร้างเยอะมากๆเลยฮะตามแผงทั่วไปจรยุทธ์ทั่วไปเนี่ยจอมยุทธเนี่ยฮะมีเยอะมีมากมีไม้เลยนะครับผมนะฮะ นี่ครับผมนี่ฮะผมให้ดูนะฮะเนื้อเก่าๆนะครับผม ให้ดูเนื้อเก่าๆนะครับ FC ฮะนี่ครับผมให้ดูเนื้อเก่ารักเก่าดูนะครับดูรักเก่านะครับ เห็นไหมครับนี่ดูนะฮะนี่เห็นไหมครับผม นี่ฮะรักเขียวย่นนะครับผม รอบพุงเลยนะครับผมรอบพุงเลยฮะพิมพ์สังกระจายแบบไหนนะครับผมมืออุ้มทองนะฮะก็คือว่าตรงนี้เป็นกลมๆใช่ไหมครับผมฮะนะฮะเป็นพุงนะครับเรียกพุงแล้วกันแล้วก็มี แขนสองข้างโค้งก็มาหากันเนี่ยนะครับผมอุ้มเขาไว้นะครับผมก็เรียกว่าพระพิมพ์สังกระจาย อุ้มท้องนะฮะของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวผมพลิกให้ดูก่อนนะครับ FC ฮะผมพลิกให้ดูครับ นี่นะฮะให้ดูรักเก่านะครับ FC ดูเนื้อพระนะเห็นไหมครับเนื้อก็เหมือนเนื้อสมเด็จเราดีๆนี่เองเลยนะเห็นไหมครับเนี่ย นะฮะเนื้อนี่ออกฉ่ำแบบ เขาเรียกว่าเนื้อเน่าเนื้ออะไรเนี่ยครับออกมาในแนวนั้นนะครับเรียกว่าอย่างนั้นเลยครับเนื้อก็จะ หนึกนุ่มนะครับผมหนึกนุ่มมากนะฮะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวองค์นี้นะครับผมดูผมจะพลิกให้ดูก่อนนะครับ FC ฮะผมจะพลิกให้ดูครับ นี่ฮะรักเก่าเป็นไงฮะเนี่ยรักเก่านี่นะฮะรักเก่านะครับผมให้ดูรักเก่ากันเลยนะครับ ดูเม็ดรักนะครับเนี่ยดูเม็ดรักนะครับเนี่ยที่เขาทาไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ รักที่ทาไปเจอ ผสมกับเนื้อนะฮะจะออกเป็นสีแบบนี้นะครับ FC ฮะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ FC ฮะนี่นะครับวัดหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดูก่อนครับผมพลิกให้ดูนะครับนี่นะฮะ นี่คือรักเก่านะฮะรักเก่าของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับผมเห็นไหมฮะ ดูเนื้อรักนะฮะจะแห้งสนิทเลยนะครับ FC ฮะดูแล้วเนื้อรักเนี่ยจะแห้งสนิทเลยครับผมแล้วดูนี้อีกครับผมนี่ฮะ ผมให้ดูนะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย จะมีรอยเหี่ยวย่น นะฮะของรักนะครับผมแห้งจัดเลยนะครับผม นี่นะฮะ ความแห้งของรักนะครับผมนี่นะฮะจะเก่ากึกเลยนะครับนี่นะครับผมให้ดูเนื้อพระนะครับเนี่ยให้ดูนะครับผมโอเคครับผมนะฮะ นี่ครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับมาดูหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ พิมพ์ขี้ตานะฮะผมตีเข้าไปในกุเจดีย์เลยฮะจะเป็นไปได้ไหมฮะเผื่อสายตรงที่สาย อยู่ทางพิจิตรเนี่ยฮะจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรนะครับผมทักท้วงเข้ามานะครับ ผมเข้าใจว่าไปทางกุเจดีย์จะเป็นไปได้ไหม เนี่ยนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยนี่นะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะฮะ สวยนะครับล่ำบึกเลยนะครับผมนะฮะ มีเส้นสร้อยสองวานด้วยนะครับเนี่ยมีสร้อยสองวานด้วยนะครับองค์นี้นะครับผมนี่นะฮะ ดูหน้าแข้งนะครับจะไม่เหมือนเขานะจะไม่เหมือนบางคานนะครับ FC เขาจะไม่เหมือนบางคานนะครับดูจีวรเขาจะมีอยู่4แฉกนะมี1 2 3 4นะฮะ อันนี้หน้าแข้งจะคมกิ๊บเลยฮะปาก ปลายเท้าเนี่ยฮะจะงอนเข้ามาตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับผมนี่นะฮะสวยครับพระองค์นี้นะฮะนี่นะฮะนี่นะครับผมตีไปทางกุเจดีจะเป็นไปได้ไหมนะฮะเนี่ยครับผมนี่นะฮะผมพิมพ์ขี้ตาสามชายนะฮะผมไม่ได้ตีไปทางบางคานนะครับ FC ฮะผมไม่ได้ตีเป็นบางคานนะครับเนี่ยดูได้เลยครับผม เนี่ยนะฮะเนี่ยดูได้เลยครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับใน FC ฮะนี่ครับ นี่ฮะอ้วนลำนะครับผม เม็ดตาเขาจะเพี้ยนไปหน่อยนะฮะเม็ดตาก็จะไม่เหมือนวัดบางคานนะฮะดูเลยครับผมตาก็จะเป็นเม็ดข้าวสารยาวๆนะเหมือนปู่ทวดนะครับผมเขาจะเป็นอย่างนั้นเลยครับผมเนี่ยนะฮะปากก็จะมาอย่างนี้นะจมูกโตกลมชมพู่นะครับผมตาเนี่ยมีเม็ดขี้ตาอยู่นิดนึงนะฮะอันนี้ไม่ใช่นะครับ FC ฮะอันนี้ไม่ใช่นะครับเนี่ยเม็ดขี้ตามีอยู่ก้อนเล็กๆเนี่ยนะครับผมนี่นะฮะเบ้าตาลึกมากคมชัดนะครับสังกติก็จะโค้งนูนใหญ่นะฮะที่มารวมตรงนี้จะเว้านะครับเนี่ยเว้าขึ้นไปอย่างนี้นะครับเนี่ย <coughs> เนี่ยครับ นี่นะฮะมีมือซ้อนน้อยๆนะครับผมนี่นะฮะจีวรคว่ำนะครับผม พิมพ์สามตา <coughs> สามชายไอ้เพียงขี้ตาสามชายนะครับผมกุเจดีนะครับผมตีไปกุเจดีก็แล้วกันฮะนะฮะถ้าสายตรงทางพิจิตรทักท้วงมาก็ไม่ว่ากันนะครับผมนะฮะเพราะผมก็ ไม่ได้เกิดที่นั่นนะครับผมนะฮะ พระหลวงพ่อเงินนะสร้างหลายวัด หลายอารามนะครับผมนะฮะสร้างกันทุกๆปีนะครับผมถ้าทุกวัดนะครับสร้างนะครับผม <coughs> โทษครับ ดูก้นครับเห็นไหมฮะดูก้นนะครับ FC ฮะเห็นก้นไหมครับเนี่ย ดูก้นอะไรครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย FC ฮะเห็นก้นไหมครับนี่ก้นขี้ตานะครับผม นะฮะ ผมก็มือซนไปหน่อยนะครับตอนผมได้มาใหม่ๆนะผมหยิบหญ้าออกไปนะ FC มีเศษหญ้าครับผมมีเศษหญ้าที่อยู่ตรงนี้ฮะเป็นเศษหญ้านะครับเศษหญ้าที่เขาเป็น มูลควายนะฮะมูลควายขี้ควายนั่นแหละครับผมที่เขามาพอกตามองค์นะฮะมีหญ้าติดอยู่ด้วยครับผมก็มือซนไปหน่อยนะครับผมดึงออกไปนะครับผมดึงออกไปทิ้งไปนึกเสียดายทีหลังนะครับผมไม่น่าเลยครับนี่นะฮะดูนะครับก้นนะฮะนี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะฮะ นี่นะฮะ ดูครับเห็นไหมครับเนี่ย FT ฮะเนี่ยอ้วนลำบึกนะฮะมีสร้อยสังวาลด้วยนะครับเนี่ยมีสร้อยสังวาลด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลงกล้องหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวกันนะครับ FT ฮะ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลงกล้องหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวกัน นะครับผมนะฮะ หลวงปู่ยิ้มหนองบัวนะครับพิมพ์ จับแล้วครับไม่จับนะฮะจับแล้วครับผมมาดูกันเลยครับ FT ฮะ เห็นไหมครับเนี่ย FT ครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อครับเนื้อก็จะแบบ สวยมากๆนะฮะเนื้อก็จะฉ่ำมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งท่าดีๆนะครับ FT ฮะ นี่ครับ FT เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูรักเก่านะครับนี่ FT เห็นไหมครับเนี่ยรักเห็นไหมครับเนี่ย รักจะเหี่ยวย่นแดงนะฮะแดงดำไปเลยนะครับผม FT ฮะเห็นไหมครับเนี่ย นี่แหละครับคือรักเก่าที่บ้านเกิดนะครับผม <laughs> นี่ครับคือรักเก่าจริงๆครับผมนี่นะฮะมุกไปเรื่อยนะฮะมุกไปเรื่อย <laughs> เล่นมุกไปเรื่อยนะครับ ดูนะครับเนี่ยครับนี่นะฮะรักเหี่ยวย่นรอบพุงเลยเห็นไหมครับ ดูเนื้อตรงพุงนะครับผมก็จะเป็นเนื้อเอาบอกฉ่ำจริงๆนะครับผม นี่นะฮะดูเนื้อพระสมเด็จก็แบบนี้แหละครับผมเนื้อผงเก่านะครับผมเป็นเนื้อผงนะฮะ นี่นะครับผมนี่ฮะ ดูนะครับ FC ฮะเห็นไหมครับนี่รักในแดงเลยนะครับนี่ FC เห็นไหมครับเนี่ย ผมได้โดยบังเอิญครับ FC ฮะพระองค์นี้ผมได้โดยบังเอิญนะครับนี่คือรักเก่านะครับผม นี่ฮะให้ดูตรงหน้าแข้งครับนี่ FC ฮะเห็นไหมครับ สวยจัดเลยครับ FC เห็นไหมครับ เนี่ยผมให้ดูครับ FC ฮะ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูเรื่อยๆนะครับ FC ฮะเห็นไหมครับนี่ไหมครับ ดูตรง ระหว่างร่อง ใต้ข้อศอกขวานะครับผม นี่นะฮะ ผมจับไม่ได้ถนัดนะครับผม เอ๊ะทำไมไม่ชัดอ่ะ เนี่ยครับ FC เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับ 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 FC ฮะเห็นไหมครับเนี่ยดูดิครับผมใต้ข้อศอกนะฮะรักก็จะเก่ามากก็จะแดงมากเลยเนี่ยครับ FC เห็นไหมครับเนี่ย รักก็จะแดงมากๆเลยฮะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ พิมพ์สังกระจายอุ้มทองนะครับ FC ฮะ นะฮะถ้าของเก้ทั่วไปนี่เขาจะไม่มีรักทานะ FC ฮะเขาจะทำเป็นผงล้วนๆเลยนะครับผมมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะฮะ นี่นะครับเนี่ยครับ FC ครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับดูรักเลยครับ รักนี่หลงเหลือนะครับ FC ฮะเพราะก็หลุดรอดออกไปเรื่อยการตามเวลานะครับพระร้อยกว่าปีนะครับ FC ฮะเนี่ยครับผม นะครับดูนะฮะ นี่ครับดูเลยครับสวยไหมครับ FC ฮะนี่นะครับด้านข้างนะครับเนี่ยผมให้ดูด้านข้างนะฮะ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ FC ฮะ ดูรักเก่าที่บ้านเกิดเขานี่ ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยเห็นพระแดงนะครับ นี่ครับ พระหลักล้านนะครับ FC ฮะ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนี่คือพระหลักล้านนะครับ FC ฮะ เนี่ยครับอย่าดูกันเรื่อยๆครับ FC ฮะ เนี่ยฮะ ดูนะครับดูด้านหลังครับ FC เห็นไหมครับ นี่นะครับผมพิมพ์สังกระจายอุ้มท้องนะฮะประวัติการสร้างนี่ผมจะไม่สาธยายไม่อธิบายนะครับ FC ฮะทุกคนก็ย่อมรู้อยู่แล้วฮะไม่ต้องพูดซ้ำฮะเรามาส่องกันดูจะส่องเนื้อจะเลยครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ดูเม็ดรักเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมฮะ FC ฮะ นี่นะครับผม หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับนี่ครับ นี่นะฮะ นะครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยดูกันจะๆเลยนะฮะ เดี๋ยววันหน้าผมจะมาทำภาพนิ่งให้ดูนะครับ ทีละเฟรมละเฟรมนะครับ FC ฮะมันจะชัดกันนี่ครับผม เนี่ยนะเห็นไหมครับ เก่าเป็นย่นเหมือนรังต่อเลยนะครับ FC นึกเห็นรังต่อไหมฮะ รังต่อรักองค์นี้ฮะเหมือนรังต่อ FC ฮะเหมือนรังต่อนะครับ FC รู้จักรังต่อไหมเวลาก็ทำรังขึ้นมานะไปดูรังเขาได้นะครับผมเปรียบเทียบตรงนี้ได้นะฮะเหมือนรังต่อครับผม เนี่ยฮะเหมือนรังต่อนะครับรังต่อก็จะสร้างอย่างนี้แหละครับผม เห็นไหมครับเนี่ยรังต่อก็จะสร้างอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยดูนะฮะ FC ฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับเนี่ย นี่นะครับด้านหลังครับผม เนี่ยด้านหลังครับ FC ฮะ พระเขาผ่านกาลเวลามาร่วม100 กว่าปีนะครับ FC ร่วม100 กว่าปีแล้วนะครับผมก็ ใช้เวลานานมากนะครับผมกว่าเขาจะ รักเขาจะเหี่ยวจะย่นเนื้อเขาจะ ได้กาลเวลาของเขาเองนะครับผมเขาจะเปลี่ยนแปลงกายภาพของเขาเองฮะตกผนึกนะครับผม นี่นะฮะดูเนื้อเลยครับดูเนื้อเห็นไหมครับเนี่ยไม่ใช่เนื้อรักนะให้ดูเนื้อผงนะครับฉ่ำไหมครับเนี่ย นี่นะครับผมนี่นะฮะ ให้ดูก้นครับผม นะครับเนี่ยฮะก้นนะครับ เห็นไหมครับมีรอยเหี่ยวย่นนะครับเหมือนรังต่อนั่นแหละครับผมรังต่อรังแตนนะที่เขาทำนะครับผมเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะรักก็จะออกเนื้อแดงเลยนะครับเนี่ย FC ฮะ นะครับ เนี่ยนะครับ FC ฮะเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะฮะ นี่นะครับ FC ฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ FC ฮะ นะฮะผมได้มาโดยบังเอิญนะฮะสร้างพ.ศ. 24 กลางๆนะฮะ นะฮะ นะฮะ นี่นะครับเห็นเนื้อไหมครับเนื้อก็จะฉ่ำมากๆเลย FC เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะฮะ FC ฮะเนื้อก็จะฉ่ำนะครับผมเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ รักเขาเนี่ยก็จะเหี่ยวย่นไปการตามเวลาของเขานะครับผมนะฮะดูนะครับเนี่ย FC ฮะเนื้อเขาจะเหี่ยวย่นนะครับเนี่ยเขาจะเหี่ยวย่นไปตามกาลเวลาของเขา นะครับผมเนี่ยนะฮะดูเนื้อผงนะครับผมผงที่เขาเอามาทำนะครับที่หลวงปู่เขาเอามาทำนะฮะส่วนผสมฮะดูนะฮะฉ่ำจริงๆนะครับผมเหมือนน้ำอ้อยนะครับเหมือนเนี่ยนะเหมือนอ้อยน้ำผึ้งนะฮะเหมือนน้ำอ้อยน้ำผึ้งนะครับที่ ฉ่ำอยู่ในเนื้อนะครับผมอันนี้ก็มีการเหี่ยวย่นของรักนะครับผมเหมือนรังต่อนะครับเหมือนรังต่อที่เขาสร้างรังอยู่นะครับผมก็จะเหี่ยวย่นการตามเวลาของเขานะครับ นี่นะครับ FC ฮะมีแดงมีดำนะมีเก่านะครับเนี่ยเขาจะมีของเขาไปตามกาลเวลานะฮะ FC เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยรักเก่านี่คือรักเก่าเนี่ยที่ผมบอกกับ FC ฮะนี่คือรักเก่านะครับ FC ฮะ ถ้า FC อยู่อยากดูรักเก่าเป็นยังไงดูองค์นี้ได้เลยครับผมนี่คือรักเก่าการตามเวลาของเขานะครับ FC ฮะ เนี่ยนะครับผมนี่นะฮะเห็นไหมครับ ถ้าเก่าการตามเวลาของเขาก็จะเกิดกายภาพแบบนี้แหละครับ FC ฮะ นะครับผมถ้า FC เจอที่ไหนแบบนี้นะครับให้เก็บได้เลยนะครับ FC ฮะให้เก็บได้เลยนะครับผมให้เก็บได้เลยผมก็มีอยู่องค์เดียวนี่แหละครับ FC ฮะนี่นะครับผมได้มา2 ปีแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมีเม็ดลักเม็ดอะไรนะครับเนี่ยนี่นะครับผมการตามเวลาของเขาเองนะครับ FC ฮะเนี่ยนะฮะให้ดูกันจะๆเลยครับ FC ฮะเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับผมของดีครับผม พุทธคุณพระเครื่องทั่วไทยเนี่ยผมก็พยายามที่จะหาของดีมาให้แฟนๆ FC ได้ชมได้ดูกันนะครับผมนะฮะพระกุพระเก่าพระเนื้อดินพระเนื้อผงเป็นอย่างไรนะครับผมเห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับ FC เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อเขานี่แบบฉ่ำจริงๆนะฮะเนี่ยเนื้อก็หนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มเหมือนกับอันนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ FC เคยเห็นตรงที่น้ำผึ้งไหมฮะรังผึ้งนะครับรังผึ้งนะฮะผมเปรียบเทียบรังผึ้งที่มีส่วนน้ำหวานนะฮะที่เป็นน้ำหวานที่มีน้ำหวานอยู่ข้างในนะฮะก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมก็จะฉ่ำแบบนี้แหละฮะเนี่ยนะครับผมก็จะฉ่ำแบบนี้นะครับ FC เห็นไหมครับเนี่ย ฮะเนื้อเขาจะเก่าจะฉ่ำนะครับดูลักเขาก็จะแห้งจะเก่าการตามเวลาเขาพระร้อยกว่าปีนะครับนี่คือพระพิมพ์สังกระจายอุ้มท้องของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับเนี่ย FC ครับเดี๋ยววันข้างหน้าผมจะเอาอาจจะมาทำคลิปภาพนิ่งให้ดูอีกทีนะครับผมนะฮะเอาให้ดูกันแบบเนื้อจะจะไปเลยนะครับผมภาพนิ่งจะเห็นชัดกว่านะครับผมนี่นะครับผม สำหรับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับผม ต่อไปเรามาดูหลวงพ่อเงินนะครับผมเรามาดูหลวงพ่อเงินกันบ้างนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยเห็นไหมครับหลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยฮะผมลงกล้องให้ดูแล้วกันฮะ นะฮะพระเก่านะครับผม เนี่ยครับ นี่ครับ FC ฮะ นี่ครับผม ลืมไป โทษทีครับ นี่นะเห็นไหมครับ FC ฮะ เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือรูปร่างลักษณะพิมพ์สามชายอีกหนึ่งพิมพ์นะครับสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับเม็ดตาก็จะใหญ่ไปเรียวเม็ดข้าวสารเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะไม่กลมๆเหมือนพิมพ์ขี้ตาสามชายทั่วไปนะครับ FC ฮะ นี่นะฮะผมตีไปทางกุเจดีเลยนะครับ FC ฮะผมตีไปทางกุเจดีใช่หรือไม่ใช่ก็อาจไม่รู้เหมือนกันนะครับผมต้องมีสายตรงเข้ามา ทักผมอีกทีนะครับผม นะฮะผมไม่ได้ตีบังคารนะครับผม นี่ครับ FC ให้เห็นไหมครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับเนี่ย FC ครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับเนี่ย เนื้อเขาจะได้สัดส่วนนะครับ FC ดูนะครับในหลุมนะฮะ เนี่ยในหลุมฮะมันมีก่อนมีขี้หญ้าอยู่นะครับผมไม่น่าดึงหญ้าออกเลยนะครับผมเสียดายมากเลยผมน่าจะเก็บไว้นะครับผมนะฮะ ผมก็อยากให้ผ้าสะอาดนะฮะผมก็เลยดึงออกเอ๊ะนึกขึ้นได้โอ้โหไม่น่าดึงออกเลยนะฮะนั่นแหละคือพยานเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับดูเนื้อเขานะครับ FC ฮะ แขนเขาจะล่ำบึกเลยนะครับดูนะฮะจีวรเขาน่าจะมีเม็ดเดือดเม็ดลูกบอลอะไรต่างๆนะฮะเต็มเลยไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับผมมีเม็ดเดือดนะฮะเม็ดเขาเรียกเม็ดลูกบอลนั่นแหละครับผมเนี่ยเยอะเลยครับผม นี่คือหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะฮะผมตีไปทางกุเจดีเลยฮะถ้าจะตีเป็นบางคารผมว่าใช่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าบางคารเขาจะไม่มีพิมพ์แบบนี้นะฮะอันนี้ก็พิมพ์เขาล่ำบึกสวยงามนะครับผมเนี่ยเขาสวยงามมากๆเลยครับ FC ฮะนี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับหุ่นก็จะล่ำบึกเลยนะครับใน FD ฮะเนี่ยสวยครับพระองค์นี้นะครับผม ไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะครับพิมพ์แบบพิมพ์นี้นะฮะ FD ฮะจริงๆไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะฮะนานๆเจอนะครับผมก็เพิ่งเจอได้องค์เดียวนี่แหละครับผมนะฮะไม่ค่อยได้เจอบ่อยนะครับพระพิมพ์นี้นะฮะเนี่ยนะพระพิมพ์นี้นะกุนี้นะครับผมนี่นะฮะดูเมตตาก็จะไม่เหมือนเขาแล้วดูหน้าตาเขาจะล่ำสันล่ำบึกเลยฮะองค์นี้ก็จะหนาเนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย FC ฮะองค์ก็จะล่ำนะครับผมจะใหญ่จะหนามากนะครับผมพระองค์นี้นะฮะใหญ่ที่สุดในเลยนะฮะเท่าที่ผมเทียบกับพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานใหญ่กับบางคลานเยอะเลยครับผมความหนานะฮะความหนานะจะสูงเท่ากันครับผมความสูงเท่ากันแต่ความอ้วนหนานะฮะพระองค์นี้ก็อ้วนหนากว่า นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ FC ฮะ นี่ครับผมเห็นไหมครับนี่นะฮะ ครับผมนี่นะนี่คือพระหลวงพ่อเงิน พิมพ์กุเจดีเป็นไปได้ไหมนะครับผมตีไปกุเจดีนะครับถ้าไม่ถูกผิดพลาดประการใดก็อภัยขออภัยนะครับผมเนี่ยฮะ เพราะว่ามันผมไม่รู้จะไปตีลงที่ไหนนะถ้าบางคานก็คงจะไม่ใช่นะ ถ้าไม่ใช่นะครับผมนะฮะนะครับผม นะฮะหรือไม่ก็ตีเป็นอาจารย์แจ๊สร้าง <laughs> คิดไม่ออกบอกอาจารย์แจ๊เป็นไม่ได้ไหมครับผมเพราะว่าอาจารย์แจ๊สร้างพระเนี่ยหลวงพ่อเงินยังมีชีวิตอยู่นะครับนะฮะอาจารย์แจ๊สร้างในการร่วมปลุกเสกกับหลวงพ่อเงินนะครับผมนะฮะนี่นะครับ <coughs> โทษทีครับเนี่ยนะครับผมเห็นไหมครับ หรือว่าจะอาจารย์แจ๊สร้างเราก็ไม่ทราบนะหลวงพ่อเงินก็ยังมีชีวิตอยู่นะช่วงนั้นนะครับผม นี่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมเนี่ยฮะ ผมก็ได้นำพระสองพิมพ์มาให้ดูกันนะครับผมระหว่าง พิมพ์เนื้อผงนะฮะผงคุกลักนะครับเก่าโบราณนะครับ FD ฮะเนี่ยครับผม ผงคุกลักเก่าโบราณนะครับนะฮะ หลวงพ่อเงินนะครับผมก็ไม่กล้าเอาใกล้กันนะครับเนี่ย เดี๋ยวฮะ ผมกลัวมากระเทาะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ FC ฮะเนี่ยครับ ให้ดูอีกทีครับ FC ฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยเนื้อเขาจะ อย่างเนื้อผงเนี่ยเขาจะเก่ามากนะครับ FC ฮะเนื้อผงเนี่ยเขาจะเก่ามากนะครับผมเนี่ย เนื้อเนี่ยเขาจะเก่ามากอะ รักเขานี่จะแห้งเหี่ยวเหมือนรังต่อเลยครับผมเหมือนต่อที่เป็นทำรังเหมือนต่อเลยนะครับเนี่ยดูเนื้อเขาจะฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับ เนี่ยเนื้อเขาจะฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับเนี่ยนะฮะผงเนื้อผงเขานะครับผม นะฮะ <coughs> นี่แหละครับก็ดูองค์นี้แล้วครับผมนุ่นหลวงพ่อเงินนะฮะ พิมพ์นี่ก็อ้วนล่ำบึกเลยนะครับผมนะฮะ นะฮะก็ไม่ได้สาระอะไรมากนะครับผม FC ฮะผมก็เอาพระ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวมาให้ดูเดี๋ยวผมจะเอาถ้าใครอยากดูสององค์นี้ภาพนิ่งนะครับผมคอมเมนต์มานะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอนิ่งให้ดูแล้วผมจะ อธิบายอย่างละเอียดเลยฮะ วันนี้ผมคลิปนี้ผมก็จะเอาเลยมา2องค์นะฮะให้ดูอย่างนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้าจะผมทำคลิปนิ่งนะครับผมจะอะไรโทษที จะบรรยาย <laughs> จะบรรยายให้ละเอียดเลยนะครับผม นี่นะฮะนี่ครับผมอย่าให้ดูด้านหลังนะครับ FC ฮะ นี่ฮะ อันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆก่อนนะ FC ฮะเนี่ยเอามาให้ดูคร่าวๆก่อนครับผม FC ฮะ เนี่ยครับผมดูด้านหลัง2องค์นี้ครับผมเอามาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมอย่างหลวงปู่ยิ้มเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวนะฮะด้านหลังเขานี่ ถ้าส่องหลังนี่ก็ไม่อยากจะ ส่องหน้าเลยครับผมว่าโอ้ด้านหลังนี่เขาสวยนะฮะเขามีลักคุมแล้วก็มีเม็ดลักเม็ดอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับผมเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ นะครับผมนี่นะฮะ ก็วันนี้ก็ได้นำมาดูให้ดูกันแค่2องค์นะครับผมเป็นพระเก่าพระโบราณนะครับผมนะฮะ พระเก่าพระโบราณของหลวงพ่อเงิน วัด ตีเป็นเมืองพิจิตรก็แล้วกันนะครับผมหลวงพ่อเงินพิมพ์เมืองพิจิตรก็แล้วกันนะครับผม นะครับผมเพราะว่ากุบางคานเนี่ยวัดบางคานนะเขาไม่มีพิมพ์นี้นะครับ FC วัดบางคานเขาจะไม่มีพิมพ์นี้นะครับเนี่ย นะฮะ นะฮะ หรือว่ามีนะฮะหรือว่ามีเพราะว่าอันไหนที่เราคิดว่าไม่มีอาจจะมีก็ได้อันไหนที่ว่าเรามีอาจจะไม่มีก็ได้นะฮะมาสองแง่สองง่ามนะครับผมเพราะเราก็เกิดไม่ทันนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไปนั่งเฝ้าตอนที่เขาหล่อกันนะฮะก็เห็นเขาตีกันเป็นกุเจดีย์ผมก็เลยคิดว่าพิมพ์นี้ต้องเป็นกุเจดีย์แน่นอนนะฮะเพราะผมก็ดูจากอาจารย์ท่านอื่นมาก็แถวสายตรงของพิจิตรเขาเห็นก็เห็นหลายลายหลายท่านนะครับผมบอกตีไปกุเจดีย์ผมก็ตีกุเจดีย์บ้างฮะเพราะเผลออาจจะเป็นบางคานก็ได้นะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยพิมพ์ขี้ตาสามชายองค์นี้นะครับผม เนี่ยนะฮะเนี่ยนะครับองค์ล่ำบึกเลยนะครับผม นะฮะ องค์นี้ก็หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผมนี่นะฮะผมชอบรักเก่านะครับผมชอบรักเก่าที่บ้านเกิดนะครับ FC ฮะ เนี่ยผมชอบรักเก่าที่บ้านเกิดเห็นไหมครับเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่นะฮะ ผมชอบมากนะฮะผมชอบส่องตรงนี้ครับผมเพราะว่าผมดูเหมือนลังต่อนะฮะ รักเขาเหี่ยวย่นเนี่ยเหมือนลังต่อเหมือนลังต่อมากนะครับผม นะฮะเนี่ยตรงนี้จะลึกมากนะครับใน FC ตรงนี้เขาจะลึกมาก เนี่ยนะฮะเขาจะลึกมาก เนี่ยเขาจะลึกมากนะครับเนี่ยเนื้อก็จะแดงนะฮะรักก็จะแดงมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับรักเขานะครับผม พระเก่าต้องมีรักแบบนี้นะครับ FC พระเก่าต้องได้รักแบบนี้นะครับผมนะฮะของเก๊ทำไม่ได้ครับผมไปดูหมดแล้วนะครับผมเดินตามท้องตลาดนะครับของเก๊เขาจะไม่เป็นแบบนี้นะของเก๊เขาจะไม่มีรักทานะครับ FC แต่ถ้ามีเหมือนกันนะก็จะดำเมี่ยมไปเลยนะครับผมนะเขาจะดำเมี่ยมไปเลยเขาจะไม่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดอย่างนี้นะครับ นะฮะเขาจะไม่เป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้นะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหสวยครับพระองค์นี้นะครับผมได้โดยบังเอิญครับ FC ฮะ ผมได้โดยบังเอิญครับผม ได้แถวเมืองเก่านะครับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนี่แหละครับผม นี่นะฮะเนี่ยนะฮะ นี่นะครับผมได้โดยบังเอิญครับนี่นะฮะ นะฮะ นี่นะครับ และคนที่เอามาวางแผงนี่นะครับผมที่ผมได้แผงนี้นะก็เอามาจากทางพิจิตรเหมือนกันอีกแล้วนะครับ ผม เจ้านี้นะฮะเจ้าที่ผมได้พระหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวองค์นี้นะครับผม นะฮะเขามาจากเขตติดต่อบางระกำอำเภอบางระกำพิษโลกกับพิจิตรนะครับผมเขาอยู่บ้านแถวนั้นนะครับผมเขาจะมาทุกวัน5 โมงเช้าก็จะโผล่แล้วครับผม ที่ริมรั้วเมืองเก่านะครับผม ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับที่ริมรั้วนะเขาจะมีแผงพระผมเรียกป่ามะขามนะครับผมเรียกป่ามะขามนะครับที่นั่นผมเรียกป่ามะขาม นะฮะผมเรียกป่ามะขามนี่ฮะผมได้โดยบังเอิญครับผม ที่ผมได้จากแผงเขาก็มีสังกระจายองค์นึงนะฮะสังกระจายหลวงพ่อเงินนะฮะกุวัดขวางนะฮะ นะครับผมแล้วก็ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวองค์นี้แหละครับผม นี่ฮะนี่ครับผมนี่นะฮะดูเนื้อก็รู้ครับเนื้อรักก็จะเก่า นะฮะรักก็จะเก่านะฮะถ้าอยากดูหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเป็นยังไงรักเป็นยังไงเอาองค์นี้ไปดูได้เลยครับ FC ฮะเนี่ย ดูองค์นี้ได้เลยครับนี่แหละฮะหลวงพ่อแก้วเขาจะเป็นอย่างนี้แหละครับรักครับผม ถ้าอยากดูหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันรักวัดเครือวันเป็นยังไงนะครับผมรักเก่าๆนะฮะให้ดู รักที่หลวงปู่ยิ้มองค์นี้ได้นะเอาไปเปรียบเทียบได้นะครับแคปหน้าจอไปได้เลยนะครับผม แคปรูปไปได้เลยนะครับแคปรูปไปได้เลยนะครับ FC ฮะเนี่ยผมทำภาพนิ่งให้ก็แล้วกัน แคปภาพนิ่งไปเลยนะครับผมเอาไปเปรียบเทียบกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันได้เลยครับผมนี่แหละครับผมรักเก่านะครับรักเก่าก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ อย่างวันข้างหน้าเดี๋ยวผมจะเอามาเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับ FC ผมจะมาทำให้ภาพนิ่งให้ดูอีกทีนึงนะฮะคงไม่นานนะครับผมคงไม่นานครับน่าจะเร็วๆนี้แหละครับผมจะทำภาพนิ่งให้ดูนะครับผมสำหรับพุทธคุณพระเครื่องทั่วไทยวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับนะฮะ อย่าลืมกดติดตามก็ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะเจอโฆษณาก็อย่าเลื่อนผ่านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของช่องนะครับผมสำหรับพุทธคุณพระเครื่องทั่วไทยวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ